อยากได้โยรุ แต่ไม่มี Robux ใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย Cougar Store ร้านกด game pass Blox Fruit กดผลปีศาจ Blox Fruit กด game pass King Legacy กดผลปีศาจ King Legacy กด game pass Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ทางร้านเลย Cougar Store ร้านรับฟาร์มหน้าใหม่ รวดเร็วทันใจก็ต้องนี่เลย KC Shop ร้านรับฟาร์ม Blox Fruit Bee Swarm King Legacy และ Grand Piece ขั้นต่ำเพียง 20 บาท แถมยังมีไก่ตันอีกด้วยเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครสนใจต้องที่นี่เลย KC Shop Owl shop บริการรับฟาร์ม Blox Fruit บริการรับฟาร์ม Anime Fighter บริการรับฟาร์ม King Legacy บริการรับฟาร์ม Ro Ghoul และบริการรับฟาร์ม Bee Swarm แถมยังมีบริการขาย Robux แบบ VIP Server และยังมีการกดผลถาวรใน map Blox Fruit บริการกด game pass map Anime Fighter บริการกดผลถาวร map King Legacy บริการกด game pass map King Legacy บริการกด game pass map Blox Fruit บริการกดเพจ map All Star ถ้าใครสนใจติดต่อทางร้านเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะทุกคน การผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่งกับ24ชั่วโมงใน Blox Fruit EP นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นเราก็ไปเจอกับ FC นะ เสร็จปุ๊บเราก็ไปหยิบผลพระมาก่อน แล้วก็สุ่มผลไม้ปีศาจสักหน่อย และผลที่เราได้ก็คือผลยาง แต่ด้วยความที่เรานั้นเต็มกระเป๋าแล้วเราก็เลยไปลงดันซะเลย ก็ไปหาที่ลงดันแบบเท่ๆ ก็เลยเอาผลแมกมามา พร้อมกับการลงดันกับ FC แล้วเรานั้นก็มาลงดันกันเลย แล้วก็เร่ง speed แบบคูณ 400 เสร็จปุ๊บเรานั้นก็ยังคงลงดันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรานั้นจะลงดันเอา fragment ไว้รอผลฟีนิกซ์ตื่นมา เสร็จปุ๊บตอนนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วเหมือนว่าอัปเดตจะมาวันนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมากี่โมง ก่อนอื่นก็เลยมาสุ่ม bone ซะหน่อย ได้มา 47 bone เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปฟาร์มนะ มีผลพระก็จะดีกว่าผลอื่นสักนิดสักหน่อย เสร็จปุ๊บเรานั้นก็รีบลงไปชั้นใต้ดินเพื่อจะไปสู้กับมัมมี่ทันทีเลย แล้วก็แปลงร่างเป็นพระแล้วก็รีบตีมันเลย ตอนนี้เรามี mastery อยู่ 400 แล้ว แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ที่ทำมัดมังกร V2 สักทีเลย เอาจริงๆก็เคยได้นะ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเพิ่งมาโลก3แรกๆ และต่อจากนั้นก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ ทำมาจนเบื่อ ถ้าเบื่อแล้วก็ไปลงดันบ้าง และเราก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ จนตอนนี้มีอยู่ 136 bone เป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้เราก็ยังคงฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ถึง 500 เพราะเรานั้นจะได้ไปสุ่มทีเดียวเลย เพื่อที่จะได้ และต่อมานั้นเราก็ยังคงฟาร์มต่อเรื่อยๆ แถมถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้นกมันมาร้องอะไรไม่รู้ว่าจะเข้าให้ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า และเรานะก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็อยู่ที่ 141 bone แล้ว เหลืออีกเส้นทางเหลืออีกไกล แล้วเราก็เลยมาดูอัปเดต 9 โมงตรงไม่ใช่6โมงนี่นะ นี่เราจะดูกลับหัวไม่ได้ ซึ่งเขาบอกว่าอัปเดต9โมงตรง แต่ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ก็8โมง30หรือ8โมงครึ่งนั่นเอง แล้วเราก็จะต้องรออีก9โมงเลยนะเนี่ย ก็น่าจะประมาณอีกครึ่งชั่วโมง และระหว่างที่เราฟาร์มไปเรื่อยๆนั้นก็เหมือนจะมีคนมาบุกรุกเราพร้อมกับพยายามที่จะฆ่าเรา แต่ด้วยความจู๊เก่งของเรานั้นก็พยายามที่จะเอาตัวรอดเพื่อไม่ให้เสียค่าหัวไปฟรีๆ แล้วสุดท้ายเราก็รีบแปลงร่างเป็นคนรีบวิ่งออกจากปราสาทเพื่อมันจะได้รู้ว่า เรานั้นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ และเรานั้นก็รีบวิ่งขึ้นไป แล้วก็จะปีนไปชั้นสูงที่สุด แล้วก็รีบกระโดด เพราะตอนนี้ถ้าเราเกิดฆ่าตัวตายมา มันก็จะได้ค่าหัวเราไปฟรีๆ แต่เราก็ไม่ได้อยากให้ค่าหัวมันนะ ตอนนี้ค่าหัวยิ่งน้อยๆอยู่ ต่อจากนั้นเราก็แอบขึ้นมาข้างบน แล้วก็คิดว่ามันคงจะไปแล้วก็เลยรีบลงมาข้างล่าง สักพักมันก็ใช้ผลโซแล้วก็บินมาหาเราเลยเสร็จปุ๊บก็เราก็เลยได้เปิดหนักจัดเต็มใส่มันแต่เหมือนว่าเน็ตเราหรือเน็ตมันจะไม่ดีก็ไม่รู้ทำไมมันยืนอยู่นิ่งๆ มันต้องใช้กลกลหนแน่นอน ต่อจากนั้นเราก็ได้ฟัดเฟียงฟูดฟาดกัน สู้กันมันๆเลยนะเนี่ย และต่อจากนั้นน้องบอมบี้นั้นก็เลยรีบหนี แต่เหมือนว่ามันจะใช้ skill แล้วเราก็เกือบตาย แต่ก่อนอื่นก็ไป set spawn point ก่อน อย่างน้อยเรานั้นจะได้มาเกิดที่นี่ แล้วเรานั้นก็รีบลงไปเพื่อที่จะไม่สนอะไรแล้วไปฟาร์มดีกว่า แต่เหมือนว่าเราจะเห็นอีกคนไม่รู้ว่าเขาจะฆ่ากันหรือเปล่า ซึ่งต่อจากนั้นเราก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่มันก็มีคนที่พยายามจะฆ่าเรา ซึ่งเหมือนเขาจะใช้ผลโมจิซะด้วย แต่เสียใจนะเพื่อน อัปเดตรอบนี้ไม่น่ามีผลโมจิ ต้องรออีก part 3แล้วต่อจากนั้นเรานั้นก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่ part 2กับ part 3นี่แหละ จำไม่ได้แล้วเนี่ย และเรานั้นก็ยังคงที่จะมาฟาร์มไปเรื่อยๆต่อ แล้วก็ฟาร์ม จนตอนนี้มีอยู่ประมาณ 300 กว่า bone แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย เหลืออีกแค่ไม่กี่ bone เอง <coughs> แล้วต่อจากนั้นก็มีคนบอกว่า 10 minute left ความจริงนั้นไม่ใช่ 10 million นะ ตอนแรกน้องบอมบี้นั้นก็คิดว่ามันคือ 10 million เขานั้นก็ได้นับเขาดาว <coughs> ก็ขออภัยด้วยนะทุกคน พอดีคอมันมีอะไรไม่รู้เสลดอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหลืออีกแค่ 10 minute left เท่านั้น เราก็เลยมาดูเวลา อ๋อ 8:50 แล้วสินะ เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาที เอ้ยไม่ใช่อีกกี่นาที ต่อจากนั้นเราก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเวลาไป เหลืออีกแค่1นาทีเอง ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตจริงไหมนะ รอเซิร์ฟเวอร์มันอันนี้ก่อน ต่อจากนั้นเราก็ยังคงฟาร์มไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เรามี bone อยู่ 485 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขานั้นก็ยังคงนับถอยหลังไปเรื่อยๆอยู่เลยคนนี้ ขยันจริงๆ ขยันพิมพ์เนี่ยนะ ถ้าจะต่อจากนั้นก็มีอยู่ 490 โบนแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่โบน แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้มันยังไม่รีเซิร์ชสักที ด้วยความงงแต่ว่าตอนนี้เราต้องการโบนเป็นที่สุด เพราะว่าจะได้ทำหมัดมังกร V2 แต่ไม่รู้ว่าดวงครั้งนี้เราจะดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีจะงอนลุงแล้วนะ ไม่ใช่ลุงข้างบ้านเรา ช่างมันไปเถอะ แล้วตอนนี้ก็มีอยู่ 500 พอดี แถมมันเป๊ะด้วย จากนั้นมาตอนนี้ก็9โมงแล้ว แต่ทำไมมันถึงไม่รีล่ะ ด้วยความงงก็เลยไปเปิดดูพี่เขาอีกที อยู่ดีๆพี่เขานั้นก็บอกว่าอัปเดต9โมงครึ่งแอดมินเลื่อนเวลาอีกแล้วนะ อะไรกันเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่บอกเวลาแบบดีๆเลยล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เวลามันไม่แน่นอน จากนั้นเราก็มาสุ่มครั้งแรกได้คูณ2ครั้งที่2เราได้เงิน ครั้งที่3ได้ fragment ก็ถือว่าดีอยู่ ครั้งที่4เราก็ได้เงินอีกแล้ว ครั้งที่5มาก็ได้เงิน มาดูครั้งที่6เราก็ได้ fragment ครั้งที่7เราได้เงิน ครั้งที่8เราก็ได้เงินอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่9เราก็ได้เงินเลยแค่ครั้งสุดท้าย แล้วก็ได้ fragment มา ทำไมมันไม่เอาให้ถึง 7,000 เลยล่ะ แล้วต่อจากนั้นเราก็รออีก2ชั่วโมงเพื่อที่จะมาสุ่มอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยรออีกนานเลยนะเนี่ย ไม่รู้จะไปทำอะไรดี ต่อจากนั้นเราก็คิดว่าเรามาลงดันเล่นๆกันบ้างดีกว่า แล้วก็เลยมาหาที่ลงดันแบบเท่ๆ แต่ว่าตรงนี้มันเหมือนจะเป็นลงดันเหมือนกับลงดันแสง ด้วยความที่เบื่อแสงแล้วเราก็เลยมาลงดันแบบเควกละกัน หรือผลสั่นสะเทือนนั่นเอง แล้วเราก็มารอ FC เพื่อจะลงดันด้วยเผื่อจะเก็บเงินม่วงด้วยกัน และเรานั้นก็ไปกันเลย อ้าวทำไมกดแล้วมันไม่ไป โอเคไปแล้ว หวังว่ามันจะไม่รีเซิร์ฟตอนที่เรากำลังจะลงดันนะ ถ้ามันรีเซิร์ฟตอนลงดันนี่แย่เลย ต่อจากนั้นมาเราก็มาอยู่ที่ลงดันเป็นที่เรียบร้อย และเรานั้นก็ได้มาลงดันกัน แถมยังมีพลพระอีก3คนซะด้วย และก็ลงดันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยได้มา 1,000 เงินม่วง แล้วต่อจากนั้นเราก็ยังคงรออัปเดตไปเรื่อยๆอยู่ จะไม่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเพราะน้องบอมบี้นั้นทำแบบ full หน้าจอยังไงเรามองไม่เห็นเวลาเลยกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นมาน้องบอมบี้นั้นก็น่าจะคิดว่าตอนนี้ก็ประมาณ 9:10 กว่าแล้วนะทุกคน แล้วเรานั้นก็เลยมาคุยกับ IF ซะหน่อย เพื่อที่จะแลกแฟก candy กับ fragment เพราะตอนนี้เรามีอยู่ 6,900 แต่ว่ามันไม่สามารถแลกได้นะ ก็เลยมาดูเวลาซะหน่อยตอนนี้ 9:15 แล้ว คือเหลืออีกแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะ เราก็เลยมาลงดันรอซะเลย แล้วเราก็มาลงดันน้ำแข็งกัน เพราะว่าเบื่อแล้วไอ้พวกไฟ ไอ้พวก quake ไอ้พวก ผลแสงอะนะ มันจะเหมือนเดิมมันบางอันก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้น้องบอมบี้นะก็ยังไม่รู้ว่าผลฟีนิกซ์มันจะให้การลงดันมาเป็นแบบไหนอะนะ อาจจะเป็นแบบผลสายฟ้าก็ได้มั้งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ได้แต่คิดคำนวณไว้ก่อน ต่อจากนั้นมา แล้วก็มาดูเวลาอีกที ตอนนี้9:40กว่าแล้ว ทำไมมันยังถึงไม่อันนี้เลย ตัดมาอีกทีรอมาเนิ่นนาน ตอนนี้ประมาณเที่ยงไม่ก็บ่ายแล้วนะทุกคน ซึ่งเราก็มาดูเลย ว่าทำไมมันไม่มีอะไร และมันมีอยู่ตรงนึงมันคำว่าล็อกอะนะ แล้วเรานั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าทำยังไงถึงจะได้ผลฟีนิกซ์เติน ต่อจากนั้นมามันก็จะมีเข็มทิศอยู่ทางด้านซ้ายมือ แถมเป็นเข็มทิศที่ฟรีด้วย มันจะบอกว่า quest เราอยู่ตรงไหนนะ quest ต่อไป ซึ่งต่อมาเราก็ได้มาเจอกับเกาะเกาะใหม่ที่เราก็เดินทางมาแล้วก็รีบ set spawn point เลย แต่เหมือนว่าจะมีผลพระเยอะเหลือเกินนะเนี่ย แถมอัปเดตใหม่นี้มันสวยงามมากเลยนะ ซึ่งอัปเดตใหม่เลเวลตันก็คือ 2,300 นะทุกคน ก็ต้องฟาร์มอีกยาวเลย แถมดูขีดสีแดงๆสิ3ขีดนะ จำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร ขีดมหัศจรรย์เอ้ยไม่ใช่ละ เราก็เลยมาดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง แล้วพอกดที่ agility มันเท่มากเลย มันเหมือนเป็น พายุ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอมบี้กันด้วยนะทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เมื่อไหร่นะ น้องบอมบี้น่าจะมารีวิวให้ดูเลยนะ แต่ไม่น่าใช่ผลฟีนิกซ์หรอกนะ เพราะมันต้องใช้ถึง 500 mastery กันเลยทีเดียว น่าจะต้องฟาร์มอีกนานคนที่ไม่มีคูณ 2 EXP อะนะ หมายถึงคูณ2 mastery สิไม่ใช่ EXP แล้วเราก็มาแจกโค้ดใหม่ซะเลย โค้ดใหม่มีชื่อว่า Blacksy เขียนตามนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย